ย่างหมูยังไงหน้าไม่ดำ ฟังคอนเทนต์นี้แล้วอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะอะไรคืออะไรย่างหมูหน้าไม่ดำทำยังไงหรือคะนะคะวันนี้ครูพินมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะจากการที่เป็นแม่ค้าหมูปิ้งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มารู้ปัญหาว่าอีกหลายๆคนก็คืออยากจะออกจากงานอยากจะออกมาขายหมูปิ้งแต่อีกอย่างที่ผู้หญิงหลายๆคนกลัวที่สุดเลยก็คือการกลัวหน้าดำยืนย่างหมูหน้าเตาร้อนๆหน้าฉันต้องดำแน่เลยหน้าฉันต้องเป็นสิวเป็นฝ้าขึ้นมาแน่เลยซึ่งครูพินก็เคยเป็นแบบนั้นหน้าดำหน้าหมองไล่ล่าเงินมีเงินหลักแสนหลักล้านแต่ก็ดูไม่มีความสุขเพราะหน้าไม่สวย เป็นแม่ค้าอยู่หน้าเตาถ้าเราไม่รู้จักรักตัวเองถ้าเราไม่รู้จักการถนอมผิวพรรณของตัวเองมันก็จะทำให้เราแบบ เหมือนไม่มีคุณค่าฉันจะสวยให้ใครดูในเมื่อฉันก็ต้อง สวยแล้วฉันก็ต้องออกไปอยู่หน้าเตาอยู่ดีอ่ะฉันทาครีมอะไรฉันก็ไม่ หน้าฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลงฉันก็มีแต่ฝ้าขึ้นใช้ครีมอะไรก็ไม่ถูกกับผิวพรรณตัวเองนะคะวันนี้ครูพินมีสิ่งดีๆมาบอกนะคะครูพินใช้ กันแดดหลอดนี้เอาอยู่เลยนะคะจากที่ครูพินมีปัญหาในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรครูพินก็จะเป็นคนที่แพ้ง่ายเป็นคนที่แพ้ง่ายแล้วก็ลองมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วเป็นสิวเป็นหนองใช้อะไรใช้สบู่อะไรใช้อะไรเรามีความเข้าใจผิดคิดว่าเอ๊ะการที่ใช้สบู่บ่อยๆการที่ล้างหน้าบ่อยๆสมัยเป็นเด็กนักเรียนค่ะครูพินก็ชอบเอาสบู่เตรียมพกสบู่ไปล้างหน้าเช้ากลางวันเย็นหลังเลิกเรียน แต่ยิ่งล้างมันยิ่งขึ้นยิ่งล้างมันยิ่งขึ้นใช้ยี่ห้อไหนก็ไม่ได้ จนมาขายหมูปิ้งนี่แหละมาขายหมูปิ้งก็ยังไม่รู้ว่า กันแดดยี่ห้อไหนจะใช้ดีเพราะฉันใช้มานานมาหลายยี่ห้อแล้วมันก็ยิ่งใช้ยิ่งดำ จนได้มีโอกาสมา ใช้ตัวนี้ พอใช้ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า3วันแรกอะรู้สึกได้เลยว่าฉันไม่แพ้แล้วแหละเพราะเคยใช้ยี่ห้อหนึ่งที่ตามเน็ตตามอะไรมันก็จะผื่นแพ้ถ้าเราใช้ประจำแล้วเราทดลองครีมประจำแล้วเราจะรู้สึกว่าอาการแพ้มันนะใช้วัน2วันเราก็จะรู้แล้วค่ะว่ามันแพ้แต่ตัวนี้ค่ะครูพินใช้3วันติดต่อกันมันรู้สึกว่ามันใช่เลยอ่ะมันซึมเร็วแล้วมันมีกันแดดในตัวมีรองพื้นอยู่ในตัวมีกันแดด50บวกแล้วก็มีรองพื้นด้วยโดยครูพินไม่ต้องไปใช้โปะแป้งอีกรอบไม่ได้ไปโปะแป้งให้สิวอุดตัน นะคะแล้วก็จะมีบำรุงอยู่ในตัวหลอดนี้ ใช้ ดีจริงๆสำหรับครูพินนะคะพอครูพินใช้ได้ผลแล้วนะคะพอใช้แล้วยืนย่างหมูหน้าเตามันก็ไม่มีผลกระทบ มันก็ไม่ดำไปมากกว่านี้แล้วสิ่งที่มันเคยดำอยู่แล้วมันก็ค่อยๆจางค่อยๆขาวขึ้นจริงๆค่ะนะคะพอครูพินใช้แล้วมีผลลัพธ์กับตัวเองแล้วมีลูกค้า มาทัก ไปย่างหมูทุกวันจากที่เคยเห็นว่าครั้งแรกเอ๊ะเขาก็จะทักว่าเอ๊ะใช่เจ๊พินคนเดิมไหมหรือว่าน้องสาวครูพินไหมนะคะมีคนทักแบบนี้เราก็รู้สึกใจฟูเราก็รู้สึกใจฟูเราก็อยากจะขายแล้วว่าเออใช่มันตอบโจทย์ให้ครูพิน นี่แหละถึงมามีหัวข้อคอนเทนต์ในวันนี้ ย่างหมูยังไงหน้าไม่ดำ พอเราได้เทคนิคพอเรามีผลลัพธ์ให้กับตัวเองเราก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆเพราะครูพินขึ้นมาสู่โลกออนไลน์ ครูพินก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ ฐานแฟนเพจให้กับคนที่ติดตามหรือให้กับคนที่มีปัญหา ให้กับแม่ค้า ที่กำลังมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง นะคะ ก็ลองมาใช้ดูเนาะถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามนะคะ ก็ทักมาที่ ครูพินหมูปิ้งนะคะ หรือที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์นะคะครูพินก็จะมีเทคนิคดีๆแบบนี้ทุกๆวันนั่นแหละนะคะ แต่วันนี้มาแบ่งปันเทคนิคดีๆที่ตัวเองย่างหมูยังไงหน้าไม่ดำเป็นแม่ค้าหมูปิ้งยังไง อ่อนกว่าวัยอยู่เลยนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ หรืออยากลองใช้นะคะ ก็ทักสอบถามเข้ามาเนาะอันนี้หลอดนี้ 15 กรัมนะคะ หลอดนี้ 15 กรัมในราคา 365 บาทนะคะ แต่ถ้าเอา 3 หลอดนะคะ ก็จะได้ราคาของตัวแทนนะคะ หรือจะยังไงนะคะ ทักสอบถามกันเข้ามาเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ